มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมชอบเล่ามาก เวลาที่ต้องไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการแก้ปัญหา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับคนจริงๆ เขาเสียชีวิตไปแล้วเอ่ยชื่อได้เลยครับเพราะว่าเป็นเพื่อนรักของผมเอง เขาชื่อสงเคราะห์ซื่อประเสริฐ บางคนจะเรียกว่าครูสงเคราะห์บางคนก็จะเรียกว่า อาจารย์สงเคราะห์เพราะเขาเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งสุดท้ายก็เป็นผู้บริหารโรงเรียน สงเคราะห์เนี่ยเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่ง แต่ก็จะเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหา เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาของตัวเองหรือจะเป็นปัญหาของเพื่อนสงเคราะห์จะมีวิธีการแก้ปัญหาที่แยบยลมาก เรื่องนี้ฉายแววตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือแล้วครับ ตอนที่เราเรียนปริญญาตรีกันเนี่ยเราก็เรียนภาษา มันมีวิชาอยู่สองวิชาที่เป็นวิชาที่โหดหินมากๆก็คือวิชา ภาษาบาลีสันสกฤต แล้วก็วิชาภาษาเขมรหรือภาษาขอม จริงอยู่ครับเราอาจจะเคยเห็นตัวหนังสือขอมที่เขาจารไว้ในใบลาน หรือ ในเครื่องรางของขลังเขาจะจารเป็นภาษาขอมให้มันดูขลังนั่นนะครับต้องเรียน แล้วอาจารย์ที่สอนวิชาภาษาขอม เป็นอาจารย์ที่สุดยอดจริงๆเวลาที่ท่านสอนเนี่ยท่านเอาจริงเอาจังมากครับ ทุกวันอาจารย์เข้ามาเนี่ยยังจำภาพได้เลยครับอาจารย์จะมีใบลานใบลานที่สำหรับพระเทศเนี่ยนะครับเขาจะจารด้วยภาษาขอม เวลาสอนหมดชั่วโมง ก่อนที่จะเลิกเรียนอาจารย์ก็จะแกะใบลานนั้นออกมาเป็นแผ่นๆแล้วแจกให้กับนักศึกษาคนละแผ่นเอากลับบ้านไป แล้วก็ไปทำการบ้านมาก็คือไป หัดอ่านหัดเขียนไปแปลมา เรียกว่าถ้าใครจบ วิชานี้เนี่ยไปโอนสัญชาติเป็นเขมรได้เลยครับ แล้วเวลาอาจารย์ออกข้อสอบเนี่ยอาจารย์จะชอบออกข้อสอบเป็นแบบให้เขียนตอบเป็นบรรยายสี่สห้าข้อก็ว่าไป ข้อสอบแบบนี้มันอาจจะไม่ดีตรงที่มันไม่สามารถถามได้ครอบคลุม แต่ มันเป็นข้อสอบที่คุณไม่สามารถเดาได้เลยคุณจะไปเขียนกขคงคุณจะไปเลือกถูกผิดไม่ได้คุณต้องรู้จริงคุณจึงจะบรรยายได้ อาจารย์จะใช้วิธีสอบอย่างนี้เสมอครับ ปลายเทอมนั้นก็จะมีการสอบวิชาภาษาขอม เรื่องก็เกิดขึ้นกับสงเคราะห์ซื่อประเสริฐที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยนะครับสงเคราะห์มีปัญหาเพราะว่า สงเคราะห์โดดเรียนค่อนข้างบ่อยไม่ค่อยได้ไปเรียน แล้วก็สงเคราะห์ไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลย ที่จะไปตอบอาจารย์ สงเคราะห์รู้ตัวครับว่าถ้าไปตอบเนี่ยไปสอบเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่ผ่านตกแน่ๆแล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าสอบตกเนี่ยสอบไม่ผ่านเนี่ยสงเคราะห์จะต้องลงทะเบียนเรียนวิชานี้ใหม่อีกหนึ่งเทอม ตกแง่แง่ สงเคราะห์ก็เลยแก้ปัญหาในเบื้องต้นนะครับให้พวกเพื่อนฝูงช่วยกันเขาก็ให้เพื่อนคนหนึ่งซึ่งบอกว่าอ้าเพื่อน เองเนี่ยมีลุงเป็นหมอไปขอใบรับรองแพทย์มาให้หน่อย เขาจะลาป่วย เพื่อนก็บอกไม่กล้าเพราะหมอค่อนข้างจะตรงตรงไปตรงมา สงเคราะห์ก็เลยบอกว่าเอางั้นเองไปหาไปขโมยมาก็ได้เป็น ใบรับรองแพทย์เปล่าๆเดี๋ยวมาเขียนกันเอง เพื่อนก็ไปจัดการหาใบรับรองแพทย์เปล่าๆมาได้ใบหนึ่งสงเคราะห์ก็มาให้ผมเขียน ผมก็ถามว่าแล้วจะเขียนว่า เองป่วยเป็นอะไร เขาบอกว่าเขียนไปบอกว่าเป็นความดัน จำได้ว่าผมยังถามเลยถามสงเคราะห์ว่า แล้วถ้าเกิดเจออาจารย์อาจารย์ถามว่า โรคความดันมันเป็นยังไงเองตอบถูกเหรอเองเป็นเหรอ สงเคราะห์ตอบง่ายๆเลยครับบอกรู้ ความดันอาการก็ทุรัง ไปโน่นเลยครับดันทุรัง ตกลงผมก็เขียนใบรับรองแพทย์ให้เพราะถึงยังไงอาจารย์ก็คงไม่ไปสืบว่านี่เป็นใบรับรองแพทย์จริงหรือเปล่า สงเคราะห์ก็จัดการ ฝาก ใบรับรองแพทย์แล้วก็ใบลาให้ผมถือไปให้อาจารย์ปรากฏว่าผ่านครับ อาจารย์ก็ให้ลาก็คนป่วยจะมาสอบได้ยังไง แต่สงเคราะห์จะต้องมาสอบทีหลังหลังจากที่คนอื่นก็สอบกันหมดแล้ว ทุกคนก็สอบไป หลังจากนั้นสงเคราะห์ ขอครับ เวลาที่เราเรียนหนังสือเนี่ยเราจดเลคเชอร์ไว้เนี่ยนะครับสงเคราะห์ขอของทุกคนเลยเอามารวมไว้เลยแล้วสงเคราะห์ก็อ่านตะลุยอ่านอ่านแบบ เอาเป็นเอาตายเลย จนมั่นใจว่า ยังไงยังไงก็ทำสอบได้แน่ๆแล้วสงเคราะห์ก็ไปขออาจารย์สอบสอบคนเดียวครับ หลังจากที่สงเคราะห์ทำข้อสอบเสร็จออกมาพวกเราก็ลุมกันถามว่าเป็นไงผ่านไหมก็บอก ไม่รู้เว้ย ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเพราะว่า อาจารย์ถามมาห้าข้อ ผู้ตอบไม่ได้สักข้อว่ะ เพื่อนก็เลยบอกว่างั้นเองก็รับชะตากรรมไป เตรียมลงทะเบียนเรียนใหม่ก็แล้วกัน แต่สงเคราะห์บอกว่าไม่แน่ ไม่แน่ อาจจะผ่านก็ได้ เราก็เลยซักถามกันว่าสงเคราะห์แก้ปัญหายังไงในเมื่อไอ้ที่เขาอ่านไปนั้นไม่ตรงกับที่อาจารย์ถาม สงเคราะห์ก็เล่าถึงวิธีการแก้ปัญหาของเขาซึ่งพวกเราทึ่งมากเลยครับ สงเคราะห์บอกว่า เขาก็บอกว่าอาจารย์ที่คุมสอบบอกว่า อาจารย์ขอกระดาษคำตอบอีก เพิ่มอีกครับขอเยอะๆเลย อาจารย์งงครับยังไม่ทันตอบเลยจะเอาไปทำอะไรอีกสงเคราะห์บอกอาจารย์ว่า เดี๋ยวเวลาผมเขียนเลื่อนไหลแล้วเนี่ยมันไม่อยากหยุดครับถ้าผมตอบกระดาษแค่นี้ไม่พอผมแล้วครับ อาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรก็เอากระดาษมาให้สงเคราะห์ปึกใหญ่เลย สงเคราะห์ลงมือ ขั้นแรกเลยสงเคราะห์เอาปากกาสีแดงๆเนี่ยครับเขาเล่าให้ฟัง เอาปากกาสีแดงเขียนบนหัวกระดาษ ตัวโตๆเลย เหมือนกับเป็นจดหมายถึงอาจารย์ผู้สอน เขาจะเขียนว่า กราบเรียนอาจารย์แล้วก็ลงชื่ออาจารย์นะครับกราบเรียนอาจารย์ ที่เคารพ ผมขออภัยอาจารย์ที่ ไม่สามารถตอบคำถามของอาจารย์ได้เลยเพราะผมอ่านมาไม่ตรงกับที่อาจารย์ถาม แต่ ผมมีความรู้ในวิชาของอาจารย์ดังต่อไปนี้ แล้วก็ลงมาเขียนทุกอย่างที่รู้เลยครับเขียนหมดเลย มีอะไรเขียนหมด เขียนไป เขาเขียนไปจนกระทั่งอาจารย์คุมสอบต้องเตือนว่าหมดเวลาแล้วเขาก็ส่งโอ้โหสงเคราะห์ส่งไปเป็นกระดาษคำตอบปึกเบ้อเริ่มเลยครับ แล้วผลเป็นไงครับ ผ่านครับ อาจารย์ให้ผ่าน จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ผ่านนะครับเพราะว่าก็เหมือนกับว่าถามว่าไปไหนมาแล้วคุณตอบสามวาสองศอกคือตอบไม่ได้ตรงกับคำถามเลยแต่อาจารย์ก็คงจะเข้าใจว่าเออมันมีความรู้จริง พยายามเขียนมาและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของปฏิภาณไหวพริบ แหมคนอุตส่าห์เขียนหัวกระดาษแล้วกราบเรียนอาจารย์นะครับผมตอบไม่ถูกแล้วครับแต่ผมมีความรู้ในวิชาของอาจารย์อย่างนี้แล้วอาจารย์ไม่ให้ผ่านก็ ใจดำเกินไปใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนเริ่มต้นเรื่องผมบอกว่าผมชอบเล่าเรื่องนี้ในเรื่องของการแก้ปัญหาก็คือ การที่เรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยครับ อย่างแรกเลยก็คือคุณต้องรู้ปัญหา ถ้าคุณไม่รู้คุณแก้ไม่ถูกนะครับ สงเคราะห์รู้ปัญหา ว่าเขาไม่มีอะไรอยู่ในสมองตอนแรกเนี่ยเขาไปตอบอาจารย์ไม่ได้หรอกสอบก็ตก ถ้าเป็นนักศึกษาคนอื่นทำไงครับ ก็มันไม่รู้อ่ะก็ทำไงก็ถึงเวลาสอบก็ต้องไปสอบ ตอบอะไรก็ต้องตอบไม่ได้ก็ต้องไปตายเอาดาบหน้าก้มหน้ายอมรับชะตากรรม แต่สงเคราะห์ไม่ครับเขาแก้ปัญหาด้วยการอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วหาใบรับรองแพทย์มา ส่งอาจารย์บอกว่าป่วยตั้งหลักก่อน แล้วพอไปสอบก็จริงเขาไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะอาจารย์ถามไม่ตรงกับที่เขารู้ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะ ส่งกระดาษเปล่าหรือไม่ก็เขียนอะไรส่งเดชไปซึ่งแน่นอนว่าตกแน่ๆ แต่สงเคราะห์คงจะคิดว่า ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นไป มีปัญญาอยู่กับตัวกลัวอะไรเขาก็ตอบ ผมชอบวิธีการแก้ปัญหานี้มากก็คือท่านผู้ชมครับ ปัญหาแต่ละเรื่องนั้น วิธีการแก้ปัญหา ไม่ได้มีอย่างเดียว ไม่ได้มีทางเดียว ทุกปัญหามีคำตอบมากกว่าหนึ่งครับ น้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอาจจะเอาวิธีของสงเคราะห์ซื่อประเสริฐที่ผมเล่าให้ฟังนี้ไปใช้บ้างก็ได้นะครับสำหรับการแก้ปัญหา แต่ผลจะออกมาเป็นยังไง ไม่รับประกันนะครับ